วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ผู้ป่วยโควิด -19 รายใหม่ของไทยกลับมาเป็นหลักหมื่นอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่คลัสเตอร์หมอลำที่จังหวัดมหาสารคามมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็น 51 รายแล้วครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามรายงานว่าพบคลัสเตอร์ขนาดใหญ่ 1 คลัสเตอร์เป็นคลัสเตอร์คณะหมอลำใจเกินร้อยมีผู้ติดเชื้อแล้ว 51 คน ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคนะครับ ด้านคุณบอยสิริชัยเจ้าของคณะหมอลำใจเกินร้อยประกาศแจ้งให้แฟนคลับทราบครับเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าทางคณะได้ตรวจ ATK คัดกรองสมาชิกในวงโดยพบว่าสมาชิกมีผลเป็นบวกเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดจึงเร่งสอบสวนโรคและให้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกักตัวเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้สาธารณสุขยังขอให้ประชาชนที่ไปชมหมอลำที่ตลาดนัด ดอนแถมบ้านเขียม เมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมานะครับและการแสดงหมอลำใจเกินร้อยที่วัดสวรรค์มงคลเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขอให้สังเกตอาการแล้วก็ไปพบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่สถานบริการใกล้บ้านเพื่อประเมินความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิดด้วย ภาพรวมโควิดวันนี้นะครับติดเชื้อเพิ่มขึ้น 14,490 รายทะลุ 10,000 รายอีกครั้งนะครับ ยอดติดเชื้อสะสมตอนนี้ของไทยเลยกลายเป็น 2,486,000 กว่าราย วันนี้มีคนหายป่วยเพิ่ม 8,400 กว่ารายครับ เรามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 21 รายทำยอดเสียชีวิตสะสม 22,271 รายครับ